กับด้อมบินนะคะ
ใช่ติดตามด้วยนะครับ
จิ้นได้เลย พร้อมท้อง
พร้อม แต่ต้องคิดว่านั้นท้องเสียก่อนนะครับ
อ๋อท้องเสียก่อน
เพราะว่าวันนี้แบบบางคนอากาศร้อนต้องดูแลตัวเองด้วยนะแต่อยากได้อาหารสดอาหารอร่อยต้องมาที่นี่เลยคุณ
ใช่ แวะมาได้ในโซนลาดพร้าวใหญ่ที่สุดบอกเลย
นะครับจะอยู่ที่ไหนก็มาลาดพร้าวแล้วมาที่นี่ Imperial World ลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับความอร่อยของเรานะครับเราจะมีร้าน 12 ร้าน ซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะมีการแบบนอกจากปรับพื้นที่แล้วท่านผู้บริหารเราคุณสมรักบอกว่าจะต้องมีอีกเรื่อยๆแน่นอนกับร้านที่เพิ่มเติม
ใช่ค่ะ แม่เมืองชนบอกว่าก่อน
นี่เมลอนเมลอนเลย
พวกเราจะจากกันไป แม่เมืองชนมี รางวัลน้ำใจน้อยๆให้กับพวกเราสองคน
อีเมลอนให้เวลา2 วันนะครับติ๊บ
ไม่วันเดียวเพราะว่าคุณแม่ค่ะ
ขอบพระคุณแม่ครับเดี๋ยวขออนุญาตไหว้เป็นแบบสิ่งติ๊บแล้วกันนะคุณแม่ครับ
เอกคะ
นะฮะ
แม่ให้แล้วค่ะ
แม่ สมทบทุนนะให้ลูกแบบเดินทางกลับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องอะไรนะเป็นทุนการศึกษา
ขอให้บุญตรงนี้หนุนนำ
ขอให้แม่นั้นเจริญรุ่งเรืองแม่เมืองไรอัลชลบุรี
ขอให้ทำอะไรก็ปังปังปัง
ขอให้ปังปี
หวยเงินเพลงของคุณแม่รวยๆปังปัง
สมุนให้เราสวยๆกันนะคะ
ใช่
แม่เขาไม่แวะมานะเราอยู่กับเรานะ
ต้องขอโทษไรอันด้วยนะครับตอนนี้เราคุยกันรอบของไรอันแล้วหนึ่งนะครับ นี่ ว่าไง นี่แม่บอกว่าไปชลบุรีพัทยาไปเล่นทะเลฟรีได้เลยแม่บอก
คุณหมอ
ใช่
ลงไหนก็ได้เหรอ
ตรงไหนก็ได้
ไปทางสปอร์ตใจดี
ไปแล้วโชคดีมาก
ค่ะขอบคุณค่ะแวะมา
ดี
แม่ ชลบุรีจะได้ทะเล เค็มทะเลแม่ทุกคน
เขาบอกสาวชลบุรีสวย
แซ่บทุกคนนะ
สวยนะครับ เนื้อเนียน
เอาข้าวเหรอ
เอา ไม่สวยแล้ว
คนในรถเนี่ยเห็นภาพปั๊บเลย
มีใครลืมของไว้ไหมครับ
อย่าลืมด้วยนะคะของข้ามพัดลม พัดลมพัดลม
พัดลมตอนนี้นี่คุณแม่ถอดภาพเลยนะครับไม่เห็นเลย เมย์ดูกล้องอยู่
แม่ยืนอยู่
ไม่โทรหาแก๊กบอกว่าเนี่ยมารับชัตที่ใต้ดินหน่อยแก๊กก็เลยโทรคุยแล้วมาใต้ดินไหน
อยู่ไหน
ใต้ดิน BTS หรืออ๋อไม่ใช่ใต้ดินของ Imperial World ลาดพร้าวเขาว่าเขาถูกนะแม่
ที่นี่เลยค่ะสวย
ใช
สวยแล้วนะคะ
่ จะคุยกันก็ถึงนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะเซลฟี่เหรอคะ
เริ่มต้นลูกละ20 บาทนะครับ ชื่อว่าไม่ต้องมามองนะ ไม่มามองแล้ว แล้วดูที่ข้างหลังเนี่ยเบอร์แบบไม่เห็นภาพเลย
ไม่เห็นหน้า
เนี่ยคุณแม่เช็ดกล้องออกมารู้สึกว่า ชัดไหม ชัด
ชัดในมุมของแม่
เบอร์ชัด
ชัดๆขอบคุณด้วยค่ะแล้วก็วันนี้แน่นอนว่า
ไปใหม่แล้วนะ
นี่ มาแล้ว อะไรนะคะ
อยู่กับอะไรวะแล้วก็อะไรรู้นะครับ
อ๋อ ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วใครที่
โอ้แฟนคลับขึ้นไปโอ้ยนะครับ
แถวเลยที่โล่งเลย แต่ไม่โล่งนะคะหลังจากนี้ไปความอร่อยจะอยู่บริเวณนี้ต่อ
ถูกต้อง
ยาวๆจนถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนะคะที่นี่งานนี้นะคะจะได้
ใช่แล้ว
โทษนะคะไม่ขวางด้านหน้าค่ะ
อ่ะ วันนี้เป็นวันที่เราโตแล้วนะครับ
กลับไปกันนะ
บ๊ายบาย
รอกว่าเดิมอย่าบอกรอเหมือนเดิม
ไม่ดันประตูรถน้องนะคะแม่
ไม่ดันนะไม่ดันนะครับไม่ดันนะครับ ไม่ดันประตูนะ ระวังรถนะครับ
ระวังรถนิดนึงฮะ
ระวังเท้านะ
กลางเดือนเจอกันใหม่นะ น้องกระเป๋าอยู่กับคุณตั้มต่อนี่แหละกระเป๋า ไม่รู้อยู่นี่อะไรอยู่เนี่ย ตั้มมาเหรอ
ตั้มมาด้วย
ตั้มมาตอนไหนอ่ะ
ตั้มมาตั้งนาน
เราไม่เห็นตั้ม
ตั้มมาพาแม่มาด้วย
นี่กั้นให้รถออกหน่อยได้ไหม โอเคนะไปออกเลยไหมครับเดี๋ยวนะ โทษนะ ระวังรถนะครับระวังรถนะครับ เอาเลยดีเอาเลยดี เอาเลยดี
อะไร ขอจับมือหน่อยค่ะ มือเย็นนะ มือเย็นอยู่แล้วหนู
รอเลยนะคะ
ระวังรถถอยนะครับระวังรถถอยนะครับ
บายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วได้จับมือแล้วไป
ชื่นใจแล้วชื่นใจแล้ว
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ